สวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับ ก็เปิดตัวกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเจ้า SUZUKI นะครับ GSX-8R นะครับ ที่ประเทศนะครับ อิตาลีนะครับ ในงาน อิกมาโชว์นั่นเองนะครับ ก็เพื่อนๆได้เห็นคลิปวิดีโอกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นยังไงกันบ้างนะครับผมถูกใจกันไหมนะครับสำหรับลักษณะหน้าตาแบบนี้นะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นลักษณะนะครับ หน้าตานะครับเราไปดูกันนะ ลักษณะหน้าตาของเจ้าคันนี้นะ จะเป็นไฟ แอล อี ดี เป็นแบบนี้เลยนะครับ สองชั้นนะครับผม แล้วก็ในส่วนของไฟนะครับ รอบคันก็จะเป็น Full แอล อี ดี นะครับ เป็นไงลักษณะในส่วนของหน้าตาแบบนี้มันแปลกตาเพื่อนๆไหมครับ <laughs> ผมมองว่ามันแปลกตาดีนะดูดิ เออ ใครขับคันนี้คือแบบ แปลกอะ แปลกจริงๆ เป็นเอกลักษณ์แน่นอนนะครับ แล้วก็ในส่วนของ คันนี้นะครับ ในส่วนของแฟริ่งเนี่ยนะครับ จะให้มาเป็น รูปลักษณ์แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็มีในส่วนของ คำว่า แปด อาร์ อยู่ข้างแฟริ่งแบบนี้นะครับ ในส่วนของด้านหน้าก็จะมีการนะครับเซาะร่องเข้าไปนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นหลักอากาศพลศาสตร์หรือเปล่านะ เป็นแอโรไดนามิกอะไรสักอย่างหรือเปล่านะ ที่ SUZUKI ออกแบบมาแบบนี้นะ แล้วก็มีในส่วนของเหลี่ยมมุมอย่างชัดเจนเลยนะครับ ในส่วนของด้านหน้านะครับผม การดีไซน์บังโคลนผมมองว่าทำได้เข้ากับตัวรถดีนะ มีการแบบออกแบบเซาะร่องแล้วก็มีดีไซน์แบบมีมุมนะครับ มันก็ลงตัวดีนะ แต่ว่าหน้าตาออกจะแปลกไปสักหน่อยนะครับผม โอเคเรามาดูในส่วนของช่วงล่างกันบ้างครับ ช่วงล่างตัวนี้ครับด้านหน้านะครับ ให้โช้คมาเป็น upside down เลยนะ ตามภาพเลยนะครับผม แล้วก็ในส่วนของ ปั๊มเบรกเนี่ยก็จะให้มาเป็นปั๊มเบรกสี่ pot นะครับผมเป็นแบบ Radial Mount นะครับ แล้วก็ในส่วนของจานดิสเนี่ยก็จะเป็นจานดิสคู่ด้วยนะครับ เป็นไงเท่ไหม เอาเรื่องอยู่นะ เอาเรื่องอยู่นะ ไปเราไปดูกันต่อเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของด้านหลังเนี่ยนะครับ จะถูกออกแบบมาเหมือนกับเจ้า SUZUKI GSX-8S นะครับผม ก็คือคัน ที่เป็นเจ้า Naked Bike นะครับ แบบนี้เลยนะครับ ท้ายก็จะ แหลมแบบนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของไฟท้ายไฟเบรกเนี่ย มันจะอยู่ตรงบังโคลนเลยนะครับ ซึ่งมันก็ดูแปลกตาอีกเหมือนกันนะ ทั้งหน้าทั้งหลังเลย แล้วก็ในส่วนของฟิวเจอร์นะครับ ตัวนี้ก็จะให้หน้าจอนะครับ เป็นแบบ ที เอฟ ที เลยนะ เป็นหน้าจอสีนะครับผม มาเราไปดูกันต่อเลยนะ นี่นะครับ เครื่องยนต์ลักษณะเป็นแบบนี้นะครับผม ตัวนี้ก็จะวางในส่วนของ ข้อเหวี่ยงนะครับ มาอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบ องศานะ แล้วก็ในส่วนของโหมดการขับขี่นะครับ จะให้มาถึง สาม โหมดนะครับผม แล้วก็มีในส่วนของ Traction Control ให้มาด้วยนะครับ แล้วก็มี Quick Shift นะครับ ทั้งขึ้นทั้งลงเลยนะ ในส่วนของคันเร่งก็จะเป็นคันเร่งไฟฟ้านะครับ ไปไปดูกันต่อเลย นี่นะครับ ในส่วนของช่วงล่างนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ตามที่ผมพูดไปตอนต้นนั่นเองนะครับ ดูหน้าตามันดิ เออ ดูไฟ <laughs> แปลกตาดีอ่ะ ขับคันนี้ไม่เหมือนใครแน่นอนนะ บอกเลย วันนี้ก็จะมาด้วยกันนะครับ ถึงสี่สีเลยนะ อันนี้จอดให้ดูนะครับ สีดำนะครับ สีฟ้านะครับ แล้วก็สีเงินนะ สี silver นะครับ คันนี้นะ จริงๆมันจะมีสีเหลืองอีกสีหนึ่งนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ไปเราไปดูในส่วนของลักษณะหน้าตากันแบบชัดๆนะครับ นี่เป็นไง มาดูแบบ สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะครับ นี่นะครับ ก็เท่อยู่นะ เอาเรื่องอยู่นะครับ แต่ว่าไฟ ไฟท้ายมันผมว่ามันแปลก ไฟหน้าแปลกไม่เท่าไหร่นะ แต่ไฟท้ายเนี่ย โคตรแปลกเลยดูดิ <laughs> เออ คือแบบให้แบบไฟท้ายมาอยู่ตรงบังโคลนน่ะ เออโอเค ก็จะประมาณนี้นะ ผมว่ามันก็สวยนะ มองดีๆ ผมว่ามันก็แปลกตา มันก็สวยไปอีกแบบนะครับ นี่ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ มาเราไปดูในส่วนของสเปคนะครับ ตัวนี้นะครับจะมีเครื่องยนต์นะครับ นี่เลยตามสเปคที่บอกเลยนะ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก ซีซี นะ เครื่องยนต์สองสูบระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับผม แล้วก็ในส่วนของความสูงเบาะจะอยู่ที่ แปดร้อยสิบ มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็ในส่วนของน้ำหนักตัวจะอยู่ที่ สองร้อยห้า กิโลกรัมนะ ตัวนี้ก็ให้มาด้วยการ หก สปีดนะครับผม แล้วก็ในส่วนของยางนะครับ ยางหน้าก็จะให้มาเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบทับเจ็ดสิบ ขอบ สิบเจ็ด นะ ส่วนยางหลังนะครับจะให้มาอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบทับห้าสิบห้า ขอบ สิบเจ็ด นะครับผม แล้วก็ในส่วนของถังน้ำมันเนี่ยจะอยู่ที่ สิบสี่ ลิตรนะครับ แล้วก็ SUZUKI นะครับ เคลมว่านะครับ ตัวนี้นะครับจะประหยัดน้ำมันถึง ยี่สิบสามจุดแปด กิโลเมตรต่อลิตรเลยนะครับ เอาเรื่องอยู่นะ เครื่องยนต์ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก ซีซี นะ วิ่งประหยัดน้ำมันเท่านี้ถือว่าโอเคนะครับผม อ่ะเรามาดูในส่วนของสีสันแบบชัดๆกันบ้างนะครับ นี่นะครับ สีฟ้า นี่นะครับ สีเหลือง สีเหลืองที่ผมบอกไปนะ ที่ไม่มี ไม่มีในภาพเมื่อตะกี้เนาะ สวยดีนะ อันนี้คือสีเงินนะครับผม สีเงินนะ สีเงินล้อแดงนะครับ อ่า อันนี้คือสีดำ จริงๆสีฟ้ามันจะมีล้อเงินด้วยเหรอ แบบนี้เลยนะ ล้อเงิน สีเหลืองก็ให้ล้อเงินมาแฮะ เราไปดูลักษณะการขับขี่กันบ้างนะครับ นี่เป็นไง เท่ไหม อย่างที่ผมบอกไปนะครับ หน้าตาคือมันแปลกแล้วมันดูแบบเอกลักษณ์มากๆเลยนะครับ นี่คือด้านข้างนะครับผม นี่เป็นไง ก็เอาเรื่องอยู่นะ สวยแบบแปลกตาดีอ่ะ ผมมองว่าอย่างนั้นเลยนะ นี่เป็นไง ด้านหลังนี่ยิ่งแปลกไปใหญ่เลยตรงนี้ <laughs> ในส่วนของแฮนด์ผมว่ายกสูงนะ ตัวนี้มันจะเป็นมันไม่ได้สปอร์ตจ๋า มันจะเป็นคล้ายๆกับ sport touring เลยนะครับผม ซึ่งแฮนด์มันอยู่สูงแล้วเวลาท่าทางการขับขี่เนี่ย มันไม่เมื่อยนะครับ ไม่ ไม่เมื่อยเหมือนสปอร์ตจ๋าๆนะครับ อันนี้คือภาพในส่วนของโช้คนะครับ แล้วก็ดิสเบรกปั๊มเบรกแบบชัดๆเลยนะ ภาพนี้นะครับผม สวยอยู่นะ นี่เวลาตอนวิ่งแล้วก็เปิดไฟนะครับ ไฟหน้าจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผม นี่เลยนะ นี่นะครับ จอดกันเป็นแบบสไตล์ SUZUKI เลยนะครับ คันนี้นะ โอเค เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับคันนี้นะครับ เพื่อนๆถูกใจหรือว่าคิดเห็นเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ก็คอมเมนต์กันเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ต้องขอตัวลาไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ